ไก่หงอนรูเลี้ยงได้ไหมคำถามนี้ก็ มีถามเข้ามาบ่อยครับผมถามเข้ามาบ่อย น้องๆมือใหม่เนี่ยก็ถามผมเข้ามาบ่อยเลยเกี่ยวกับไก่หงอนรูว่าเหมาะที่จะนำมาเลี้ยงไหมถ้าย้อนกลับไปสมัย20 กว่าปีที่แล้วเนาะ ไก่หงอนรูเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมถ้าหงอนรูเนี่ยเขาไม่จับเลี้ยงไม่อะไรเลยคนเฒ่าคนแก่ก็จะบอก ต่อกันมาเรื่อยๆว่าไก่หงอนรูไม่เหมาะแก่การนำมาเลี้ยงซึ่งจะเป็นไก่ซวยอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งตอนผมเป็นเด็กๆผมก็เห็นนะเห็นบ่อยไก่หงอนรูเนี่ยส่วนมากมันจะซวยจริงๆแต่ถ้าจะมาเปรียบกับทุกวันนี้ ผมว่า มันใช้ไม่ได้ครับผมซึ่งไก่ทุกวันนี้มันถูกปรับแต่งพันธุกรรมถูกการพัฒนามาค่อนข้างเยอะแล้วเลยไม่ค่อยมีผลอะไรครับผมไม่ค่อยมีผลอะไรเลย เรื่องของหงอนรูเนี่ยบทสรุปสำคัญเลยก็คือต้องเช็คดูผมเช็คดู บทสรุปสำคัญคือต้องเช็คดูเลยถ้าเช็คดูแล้วเขาเก่งเขาดีก็สามารถเลี้ยงได้ครับผม ซึ่งเรื่องของหงอนรูไม่รูเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงการแข่งเลยซึ่งมันไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับการเลี้ยงการแข่งเลยซึ่งผมก็มีตัวหงอนรูเนี่ยครับผม หงอนรู นี่ครับผม หงอนรู ทุกวันนี้หงอนรูเนี่ยในสนามมาตรฐานก็เห็นบ่อยแล้วก็เห็นหลายๆตัวที่ก็ออกแข่งแพงเนาะ แล้วก็เท่าที่ผมเคยเลี้ยงมาก็มีอย่างพี่ตัวนี้ พี่เจ้าตัวนี้ ก็หงอนรูเป็นเยีย แบ่งไปทางภาคกลางเขาก็ไปเลี้ยง ได้หลายเที่ยวเขาก็ย้ายค่ายกันในราคา 200,000 บาทก็หงอนรูเหมือนกันตัวนั้นเป็นพี่ตัวนี้เลยเป็นพี่ตัวนี้เลยสีเขียวๆเหมือนนี่แหละแต่ว่าเขาเป็น เยียเป็นก๋อยเยียก๋อยงอนญี่ปุ่นเป็นเยียแต่ตัวนี้ไม่เยียผมอ่ะพี่ตัวเนี้ยก็ส่งไปทางภาคกลาง เขาก็ไปย้ายค่ายกันในราคา 200,000 บาท ซึ่งทุกวันนี้ ถามว่าเลี้ยงได้ไหมได้ครับผม ส่วนตัวผมว่าเลี้ยงได้ครับผมแต่ถามว่าได้ในที่นี้ก็คือต้องเช็คดูก่อนถ้าเช็คแล้วเขาดีเขาเช็คแล้วผ่านก็เลี้ยงได้ผมแล้วก็ออกแข่งได้ปกติเรื่องของหงอนรูเนี่ย ไม่มีผลเกี่ยวกับการแข่งเลยก็ น้องๆหลายคนก็ถามเข้ามาเนาะอันนี้ก็ มายืนยันว่าผมก็เลี้ยงเหมือนกันไก่หงอนรูผมก็เลี้ยงเหมือนกัน มีก็เลี้ยงไปเช็คดูผ่านก็คือเลี้ยงถ้าไม่ผ่านก็เลี้ยงไม่ได้เนาะ ก็ทำ คลิปให้น้องๆดูแล้วก็ให้ดูเลยว่าผมก็เลี้ยงเหมือนกันครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่ผมสวัสดีครับ